เรียนท่านผู้บริหารเพื่อนครูทุกท่านครับ ผมสมเกียรติ กายาศึกษานิเทศ มาพบปะกับท่านในวันนี้นะครับ ขอพบปะกันเป็น รูปแบบออนไลน์ก็แล้วกันนะครับ เพื่อความ ปลอดภัยนะครับในการ รักษาระยะห่างนะครับ แต่เราก็ไม่ห่างไกลกันนะครับ เพราะว่าระบบออนไลน์สามารถสื่อสารกันได้นะครับ วันนี้มาพบปะกับท่าน ด้วยเรื่องเกี่ยวกับการ ยกระดับคุณภาพนะครับ มาถือโอกาสนิเทศออนไลน์นะครับ เพื่อ พูดคุยกันเป็นเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะลงลึกหรือไปในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับ วันนี้มาพูดในประเด็นกว้างๆนะครับ ก่อนที่เราจะว่ากันในส่วนรายละเอียดอื่นๆต่อไปนะครับ เพราะว่า เป็นประเด็นที่ยังไม่เคยได้คุยกันมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นนั้นจะต้องพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับ วันนี้จะพูดในเรื่องของ มาตรฐาน การศึกษา ซึ่งทางโรงเรียนของเรานั้นได้ประกาศเป็นมาตรฐาน สถานศึกษานะครับ ก่อนที่จะดำเนินการใดๆของต้นปีการศึกษานั้น สิ่งแรกที่โรงเรียนจะต้องทำก็คือการประกาศมาตรฐาน และก็ค่าเป้าหมายต่างๆ ที่คาดหวังเอาไว้นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ เหมือนกับว่าเราประกาศเป้าหมายเอาไว้ ประกาศมาตรฐานเอาไว้ แล้วก็ มีกิจกรรมอื่นๆนะครับตามมานะครับในการทำโครงการกิจกรรมต่างๆ ก็จะตอบสนองตัวมาตรฐานแล้วก็เป้าหมายที่เราวางเอาไว้ เสร็จแล้วพอปลายปีการศึกษาเราก็ จะมาสรุป การ ปฏิบัติงานสรุปการ ประเมินคุณภาพ ต่างๆนะครับที่เราได้ประกาศเอาไว้นะครับ ที่มาของ ประกาศมาตรฐาน การศึกษาของสถานศึกษานี่นะครับ ก็มีที่มานั่นก็คือ มาตรฐานการศึกษานั้นเป็นมาตรฐานการศึกษาชาตินะครับ เป็นประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ยุคของท่านธีรเกียรติเป็นรัฐมนตรีนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประกาศลงวันที่ 6 สิงหาคม 2561 นะครับ เราก็ใช้มาตรฐานนี้นะครับทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเมื่อโรงเรียนมีมาตรฐานแล้วนะครับ โรงเรียนก็ มาจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ กิจกรรมโครงการต่างๆนี้อยู่ใน การจัดทำแผน นะครับ เป็นการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับกิจกรรมโครงการต่างๆก็จะอยู่ในแผนนั้น ในแผนนั้นเพื่อตอบสนองตัวมาตรฐานนะครับ ในประเด็นนี้ ผมคิดว่าโรงเรียน ทราบอยู่แล้วแหละนะเพราะเวลาทำมาตรฐานเวลาทำแผนปฏิบัติการต่างๆเนี่ย ก็จะต้องให้ครอบคลุมนะครับ ทีนี้มาดูแผนปฏิบัติการ ของโรงเรียนนะครับ ก็จะมีโครงการต่างๆซึ่งมีครูแต่ละคนเข้าไปเกี่ยวข้องในโครงการต่างๆเหล่านั้น นะครับ ที่มาของแผนปฏิบัติการและโครงการต่างๆนั้นก็ย้อนกลับมาที่ตัวมาตรฐานซึ่งแต่ละตัวมาตรฐานก็มีการกำหนดค่าเป้าหมาย นะครับ ผมคิดว่าสถานศึกษาเนี่ย ก็จะมีกระบวนการหรือขั้นตอนก่อนที่จะมาเป็นแผนปฏิบัติการนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นแผนปฏิบัติการก็จะต้อง นำเอาผลของการวิเคราะห์ นะครับผลการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา สถานศึกษาก็จะ มีการวิเคราะห์บริบท ที่เราเรียกว่าการสวอตหรือการหาจุดอ่อนจุดแข็ง โอกาสและอุปสรรค ที่มีอยู่ ในสถานศึกษาของเรา โดยเอาตัวมาตรฐานมาตั้ง แล้วก็หาดูว่า ประเด็นตัวมาตรฐานตัวไหนที่เป็นจุดอ่อนหรือ จุดแข็ง ของเรานะครับ ทีนี้ตัวมาตรฐานเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างไรมีกี่ข้อ นะครับ โดยบริบทของพวกเรานะครับซึ่งเป็นโรงเรียน ในสังกัดสพฐ.เป็นโรงเรียนในสังกัดเขตพื้นที่การประถมศึกษาเนี่ยนะครับ ก็จะมีระดับประถมวัย กับ ระดับขั้นพื้นฐาน นะครับ ผมก็ จะไม่ลงรายละเอียดนะครับก็จะฝากให้ ทางเพื่อนครูนะครับ ไปทบทวนหรือไปดูว่า ในโรงเรียนของเราเนี่ย มีโครงการกิจกรรมต่างๆครอบคลุม ในทุก มาตรฐาน ที่ประกาศเอาไว้หรือเปล่า นะครับตรงไหนเป็นจุดแข็งตรงไหนเป็นจุดอ่อนนะครับโอกาสที่ โอกาสที่เจอกันในโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสเจอกันก็จะ ได้พูดคุยกันในประเด็นนี้เพิ่มเติม นะครับ โดยรวมนะครับเราจะพูดกันภาษาง่ายๆนะครับว่ามาตรฐานในการจัดการศึกษาในโรงเรียนของเรานั้นมีอยู่3ส่วน นะครับมีอยู่3มาตรฐานนะครับมาตรฐานด้านผู้เรียนนะครับถ้าปฐมวัยเราก็เรียกมาตรฐาน ด้านคุณภาพเด็กนะครับด้านคุณภาพเด็ก ส่วนถ้าเป็นของประถมศึกษาเราเรียกว่ามาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน นะครับ แล้วก็มาตรฐานตัวที่2ก็คือมาตรฐานทางด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ตัวนี้เรียกเหมือนกันนะครับทั้ง2ระดับนะครับแล้วก็มาตรฐานของปฐมวัย ด้านที่3ก็คือด้านเกี่ยวกับครูนะครับเรามาตรฐานที่3นี่เราเรียกว่าการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะครับแต่ถ้าเป็นของพื้นฐานเราก็เรียกว่าการ มาตรฐานที่3เราเรียกว่ากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับหรือเราสรุปง่ายๆว่ามาตรฐานที่อยู่ในสถานศึกษาที่ใช้ในการ จัดการศึกษานั้นมีอยู่3ส่วน ใหญ่ๆนั่นก็คือมาตรฐานด้าน ผู้เรียนหรือตัวนักเรียนหรือเด็กนะครับแล้วก็มาตรฐานที่2ก็คือด้านการบริหารจัดการก็คือด้านของผู้บริหาร นะครับ แล้วก็ด้านครูผู้สอนนะครับนี่ประเด็นทั้งหมดนี้ก็จะ แยกเป็น มาตรฐานย่อย นะครับมาตรฐานย่อยในส่วนของ ปฐมวัยนั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด14ข้อย่อย นะครับ3ด้านนี้มี14ข้อย่อยส่วนของขั้นพื้นฐานนั้นก็จะมีทั้งหมด21ข้อย่อย นะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นกรอบมาตรฐานเป็นตัวนำทางในการจัดการศึกษา ถ้าพูดถึงคุณภาพการศึกษาด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะยังไม่ครอบคลุมแต่ถ้าจะเอาตามมาตรฐานการศึกษาชาติเราเนี่ย เราจะต้องมองให้ครบนะครับอย่างขั้นพื้นฐานนี่ต้องมองไปที่21 ข้อเนี่ยนะครับด้านผู้เรียน 11 ข้อนะครับด้านผู้บริหาร 6 ข้อแล้วก็ด้านครูนี่ 4 ข้อ นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับครูและผู้บริหารที่จะต้อง ทราบในเรื่องของตัวมาตรฐานนะครับ และทำไมเราจึงต้องมาทำงานกันอยู่ทุกวันนี้มาติดตามโน่นนี่นั่นมาพัฒนาโน่นนี่นั่น มันจะมาตอบโจทย์ตัวมาตรฐานนะครับมาตรฐานนี้ สถานศึกษาได้ประกาศ นะครับโรงเรียนไหนยังไม่ประกาศมีไหม ส่วนใหญ่ประกาศหมดแล้วนะครับ ประกาศเป็นมาตรฐานการจัดการศึกษาเนี่ยแหละมาตรฐานของโรงเรียนเนี้ยต้องเป็นแบบเนี้ย นะครับ อาจจะมากกว่าที่เขากำหนดมาให้ก็ได้นะครับ แต่ต้องไม่น้อยกว่า เป็นมาตรฐานเหมือนกันทั่วประเทศ แต่วิธีการและกระบวนการก็แตกต่างกันในการที่จะนำไปสู่ผลสำเร็จในมาตรฐานนั้นๆ ถ้าทำได้ครบนี้ก็คือคุณภาพ ครับนั้นเรื่องของคุณภาพก่อนที่เราจะไปพูดในลงรายละเอียดในแต่ละตัวมาตรฐานหรือสิ่งที่เราจำเป็นต้องพัฒนานะครับ เช่น O-NET NT อ่านออกเขียนได้พวกนี้อยู่ในตัวมาตรฐานทั้งสิ้น นะครับ ในเรื่องของอาคารสถานที่ในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอน สิ่งเหล่านี้อยู่ในมาตรฐาน ทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงเรื่องเหล่านั้นเรามาดูในรายละเอียดนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้บริหารครูได้ไปทบทวนนะครับ ก่อนที่เราจะพูดคุยกันในเรื่อง ในรายละเอียดในแต่ละมาตรฐานต่อไปนะครับ พบปะกันครั้งแรกในช่วงนี้ก็คงจะคุยกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากทบทวนเรื่อง มาตรฐาน การศึกษาของสถานศึกษานะครับ สวัสดีครับ